สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้า รอบเช้ารอบบ่ายเป็นแนวทางของวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันอังคารเราจะกลับมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สำหรับฮั่งเส็งเช้าบ่ายจ้าเอาก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งวันที่ยี่สิบหกเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันจันทร์กันก่อนจ้าวันที่ยี่สิบห้าจ้าสำหรับ ฮั่งเส็ง รอบเช้าจะเด่นไปที่ ห้าสี่ วิ่งลูดจ้า สำหรับผล สามตัวบนคือหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองผ่านไปเนาะบนรอบเช้าจ้าสองตัวล่างรอบเช้าจะหนึ่งห้าเข้าห้าหนึ่งจะเน้นผิดตัวโอ้โห สำหรับตัวเด่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจะเน้นบ่เข้าจะเด่นห้าวิ่งลูดหามา สำหรับรอบบ่ายศูนย์เก้าวิ่งลูดจ้า สามตัวบนรอบบ่ายศูนย์เก้าเก้าปาติโทมาเลขเบิ้ลเลยเนาะ อ่าเด็ดโอ้โหค่ะ เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ของเฮาลักลอยนะจ๊ะโอ้โหมาตัวประกบคู่ขาดแค่เก่าๆบริจับเก่าๆให้เนาะจ้ะ วันที่ยี่สิบสองนี่คือมาเก่าหลายตัวอยู่เนาะแต่ว่า โอ้ลืมลืมเบิ่งเลขเบิ้ลเบิ้ลเก้าเก้าโอ้โห เขาเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจะเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มาลักลอยจะสำหรับรอบบ่ายบนจ้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาหลายเด้งกันเลยทีเดียวสำหรับสองตัวหลักกับเก้าแปดจากเก้าแปดกระจับคู่พลาดไปอีกเนาะจ้าโอ้โห เด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮานี่คือบอกเลยว่ามาเด้งๆเนาะ รอบบ่าย บนนี่มาทางลักหน่วยลักร้อยลักหน่วยลักสิบมาจ้าสำหรับ รอบบ่ายก็คือรอบบ่ายสองตัวล่างก็คือเก้าแปดเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาโอ้โห เด่นเก้าวิ่งรูดเก้านี่คือมาเก้าบนเก้าล่างจับคู่พลาดไปทางบนทางล่างเลยเนาะ สายวิ่งสายลูดของเฮาปังเด้อจ้ารอบบ่ายถ้านำไปวิ่งไปลูดเนาะจ้ะมาเด้งเด้งอ่ะสำหรับแนวทาง ฮั่งเส็งของวันที่ยี่สิบห้าตามนี้เลยจ้ะ แอดจอยจับขู่เขารอบเสาเนาะหาหนึ่งหนึ่งหา วันที่ยี่สิบหกตามรุ่นกันต่อจ้ะ อาการในหูซึกเมื่อยๆจังได้ดอกพี่น้องเอ้ยสิอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้โดนปันไดเนาะ เมื่อยคักแต่ละมือแต่ละ แต่ละมือแต่ละเดย์นะจ๊ะ หลายแนวทางลงหลายแนวทางกะ คำนวณหายแทบสิบ่ทัน อ่ะสำหรับวันที่ยี่สิบหก ฝากนำไปพิจารณาอีกที่หนึ่งราคาเนาะจะถามีตัวหมักตัวชอบคอยตามจะถาบ่มีตัวหมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะจอยคำนวณให้ไปตามสูตรราคาอยากนำมาแบ่งปันจะผิดพลาดประการใดกะ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าวันนี้ให้ไปที่เด่นรอบเช้าเจ็ดหก วิ่งลูดจ้าจับคู่เจ็ดสอง ถ้ามักถ้าชอบก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะใส่วิ่งใส่รูดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปด อ่ะเจ็ดแปดก็มาเขียนเจ็ดเก้าเอาเจ็ดเก้าก่อนละกันเนาะเพราะว่ามีทั้งเจ็ดเก้าเจ็ดแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า หกสอง รอบบ่ายจะห้าสี่วิ่งลูดจ้ะ ถ้ามาคูเด่นก็ตามได้เนาะสำหรับคูเด่นเศร้าบ่ายเนาะจะเคยอธิบายไปแล้วเนาะสำหรับตัวประกบคู่คูเด่นเศร้าบ่ายจะถามมักถ้าชอบถ้าถูกใจเนาะจ้ะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ บางเถื่อบางครั้งเขาก็มาคูเด่นคูเด่นเศร้าบ่ายต้องระวังนิดหนึ่งเด้อจ้ะ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งตามด้วยสี่สอง ตัวเน้นจ้า ฮั่งเส็งรอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่สี่หนึ่งสี่สอง ห้าเก้า ห้าแปด หกแปดหกศูนย์ เจ็ดสองเจ็ดห้า ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาวันที่ยี่สิบหกจะมื้อนี้ขอให้มาปังๆเร่งๆละค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้จ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางตัวต่อไปเนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า